ค่ะกาสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แอดจะลงเป็นสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ หลังจากเมื่อเช้าแอดลงไปสองคลิปเป็นเด่นล่างเดินดี แล้วก็เด่นบนเดินยาว อ่าคลิปนั้นจะมีสองสูตรคือสูตรเด่นล่างเด่นบนอย่างละสูตร สูตรที่สองก็คือสิบหน่วยบน นะคะหลักสิบกับหลักหน่วยประกบกันเข่าที่ลาวพัฒนา แล้วก็อีกชุดเด่นบนอีกชุดหนึ่งสามสูตร ที่ประกบกันเข้าสามตัวเมื่อคืนบ่ได้แม่นนะคะพี่น้องแต่ว่าแอดอยากย้ำว่าสูตรมีเข้ามีหลุดเอางวดที่แล้วชนกันประกบกันเข่าแตกสามตัวตรง มืออื่นวันพุธอาจจะไม่มีให้เห็นเลยก็ได้ที่เด่นใช้วิจารณญาณดีๆเด้อค่ะอ่าเอาแอดคือเว้าว่าเป็นมงคลมี เอฟ ซี ทักว่าเวลาลงคลิปแอดก็จะเว้ามันเป็นบ่เป็นมงคลติล่ะ อ่าบ่แม่นค่ะ มันมันบ่แม่นเฮาต้องเอาความจริงเว้าให้ให้ใส่วิจารณญาณนะคะแอดก็บ่อยากให้พี่น้องเสียเงินนะคะเว้าตรงๆเนาะค่ะแนวทางมันมีเข้ามีหลุด อ่าเมื่อวานเข้าจังสามน้อยเมื่อวานนี่ของแอดนี่เข้าสามรอบเลยเมื่อวานนะคะ มาสามรอบนี่ค่ะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี เราเราเจาะได้ทั้งสามรอบเลย มื้อนี้อาจจะบ่มีจักคู่เลยก็ได้เฮาต้องให้สติกันพี่น้องให้สติแอดแอดให้สติพี่น้องเนาะค่ะ การลงทุนคือความเสี่ยงพี่น้องเนาะค่ะเฮาก็ต้องเว้านะคะถึงบางครั้ง เอฟ ซี พี่น้องบางท่านอาจจะบ่ชอบให้เว้าว่ามันบ่เป็นมงคล แอดว่ามันบ่ใช่มันบ่เกี่ยวกันนะคะเมื่อวานนี้เข้าเกิดมื้อนี้มันหลุดพี่น้องซักกระเทียมใส่ อ่าผู้ใดเป็นผู้เจ็บ พี่น้องก็เจ็บแอดก็เจ็บเพราะว่าพี่น้องเสียเรา ดึกบักใหญ่เราแนวทางมันหลุดจังซี่นะคะแอดก็ต้องเอาความจริงออกมาเว้าว่าอ่าแนวทางมันมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะซั่นซี่นู่นนี่ ก็ต้องเตือนสติกันเนาะพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านแต่ก็ขอให้เบิ่งดีๆเด้อค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะ คำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงสูตรคำนวณเป็นเพียงการคาดเดาล่วงหน้า ไม่รับประกันว่าจะมาตามนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบขอบพระคุณค่ะค่ะใบคำเตือนของเฮาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าอ่าเป็นแค่แนวทาง อ่าพี่น้องเบิ่งคักๆอ่ามักกะจัดขัดกะผ่านเนาะถึงเวลานั้นแล้วเฮาจะบ่ได้เสียความรู้สึกเอาที่เฮามักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาที่เฮามักสูตรที่เดินใช่ว่าจะไม่หลุดนะคะ สูตรที่เดินใช่ว่าจะไม่หลุด สิบหน่วยของเฮาเดินไปเฮาเอาลงหมวดแรกประกบกันเขาที่หลักสิบก็เข้าหลักหน่วยก็เข้านะคะ ก่อนอื่นเฮาไปเบิ่งชุด เต็มก่อนค่ะเป็นอะไรครับอยากออกดิลูกมันมันน้องอันอยากไป นั่นบ่ พาน้องออกไปย่างมาเดียวไป เอามาใหม่พี่น้องข้างอ้อยๆอยู่เนี่ย ค่ะเมื่อวานนี้ของแอดว่างศูนย์กับเก้าพิเศษออกเก้าสามสองศูนย์สาม เข้าศูนย์สามเลยค่ะพี่น้องนะคะเข้าศูนย์สาม ตรงๆเลย เมื่อวานวันนี้ยังโผดโพ่บักโม่บักแตง แล้วก็รอบปกติศูนย์เก้าสามสามศูนย์อีก เข้าเก้าสามอีกเข้าสามศูนย์ตัวกลับบัดนี้ เนาะค่ะ พอถ้าเข้ารอบปกติแล้วแอดมักแอดจะเฮ็ดแล้วมันชนกันอยู่ที่ตัวนี้ อ่าแอดก็เลยไปคอมเมนต์เว้ากับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางเฟซหลักเนาะ วี ไอ พี ไม่ต้องตามตัวอื่นตามศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งกลับไว้นำ ผลปรากฏว่าเป็นยางปาก วี ไอ พี มาแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ของเฮาเข่าอีกเป็นตัวกลับอีกนะคะศูนย์สามพิเศษตัวตรงแล้วก็ไปตัวกลับสามศูนย์ที่รอบปกติเฮาเก็บได้หมู่บ้านเนาะค่ะ ศูนย์สามสามศูนย์มันออกสองเทียเนาะก็เท่ากับว่าเฮาเก็บได้สี่เลยพี่น้องสี่รอบเลย อ่าสี่เทียนะคะแอดก็ว่าบ่ถูกเนาะค่ะ อ่ามื้อนี้ กะมันบ่มันค่ะแต่ว่ามันก็หลุดได้นะคะมันก็หลุดได้ของน้องต้าวางสามกับสอง นะคะสามกับสองน้อยแรกกะสามสองเลยนะคะ อ่าออกที่เก้าสามสองแต่ตัวนี้เป็นหกสามสองเนาะค่ะ มี เอฟ ซี ว่าได้อยู่ได้แอดเอาหกเป็นเก้าแตกสามตัวเลยอ้าวหมานหมานเนาะค่ะ ถือเป็นเป็นผู้มีดวงโพดโพจังได้ แต่ผู้ว่ามีดวงก็จะบ่ไปตีลังกากับหกเป็นเก้าเพราะว่ามันเป็นเพิ่ม เพิ่มรายจ่ายเข้าไปอีกเนาะค่ะมันบางคนก็งบน้อยอย่างสี่เนาะพี่น้องเนาะเฮากับบ่ได้ว่ากันเอาที่พี่น้องสะดวกแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้มันก็อยู่ที่ดวงเฮานำเนาะค่ะเฮากับเบิ่งที่ดวงเฮานำเด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเลขติดบนล่างสามรอบนะคะ ติดบนล่างสามรอบ เมื่อวานนี้แอดว่างศูนย์หกสอง เดินว่าสันศูนย์มาตั้งว่าสี่เทียพี่น้องเนาะค่ะศูนย์มาสี่เทียแล้วก็สองมาเทียหนึ่งก็คือสามสองนะคะมื้อนี้ได้หาหนึ่งเจ็ดค่ะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ไปต่อ ไปเบิ่งเด่นรอบปกติที่วินกันเข้านะคะนี่จากสูตร พัดลมอยู่ทางหน้า เนาะค่ะ อ่ะมื้อนี้อากาศร้อนอุณหภูมิสูงขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง อุณหภูมิสูงขึ้น อากาศเปลี่ยนไวพี่น้องชึบจับชึบจับเนาะค่ะ ร่างกายบ่แข็งแรงอีหลีก็จะปรับนำบ่ทันนะคะ กะทั้งนี้ทั้งนั้นกะ ดูแลสุขภาพเนาะค่ะแอดจะเอาไว้ตรงนี้คือทุกสูตรเลย นี่คือสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าทุกสูตรเลย เอาแอดจะยกกล้องให้พี่น้องแคปเอารอบปกตินะคะ อันนี้คือเด่นรอบปกติวันนี้ชนกันที่เลขเก้า นะคะลองลองหยังล่ะคะ ชนกันที่เลขเก้าที่สามสูตรนี้เนาะค่ะ ที่สามสูตรนี้สามสูตรนี้ถ้าไปเบิ้งอีกชุดหนึ่งแอดจะเอาลงให้อีกมีชุดหนึ่งนะคะ อ่าสี่กับเจ็ดชนกันอย่างละตัวอยู่นี่เนาะค่ะ จะไปเบิ้งทางผุนเด้อค่ะมีสามอยู่นะคะ อ่าถ้ามันบ่ชนขาดจังสี่มันก็จะจับยาก อ่าห้าสูตรนี้ชนกันที่เลขเก้าสามสูตรนะคะ รอบปกติรอบเดียวเด้อค่ะพี่น้องนี่ แอดก็พยายามจากจะคัดออกมาให้พี่น้องแบบเน้นๆนะคะว่าให้มัน เทียบชนได้แบบเน้นๆเนาะค่ะมันกะเต็มที่อันนี้ชุดใหม่นะคะคัดออกมาเพื่อสำรองสูตรที่หลุดเนาะค่ะ รอบปกติเหมือนกันนะคะ อยู่สูตรเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้มีสี่อยู่ตัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องมีเจ็ดอยู่สองสูตรนะคะ มาโซนนี้สี่สูตรนี่มีสี่สามตัว มีเจ็ดอยู่สองตัวนะคะ มีเจ็ดอยู่สองทั้งนี้มีเจ็ดอยู่จักตัว นะคะ เดี๋ยวได้แอดเบิงให้แป๊บหนึ่งนะคะ มีเจ็ดอยู่สองตัวเท่ากับว่าเจ็ดสี่ตัว สี่ก็สี่ตัวนะคะส่วนเก้าถ้าบวกสองชุดนี้จะมีห้าตัว เก้าห้าตัวสองชุด สี่กับเจ็ดอย่างละสี่นะคะสี่กับเจ็ดอย่างละสี่แต่มีเลขเก้าอยู่ห้าตัวนะคะพี่น้อง สิบมาบอเอาแคปเอาเด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาชุดเต็มลงให้ดูนะคะ เด่นเก้ารองสี่และเจ็ดนะคะ เด่นเก้ารองสี่และเจ็ดขอให้มา เนาะค่ะ มือนี้ ค่ะของแอดจับเก้ากับหนึ่งนะคะมือนี้จับเก้ากับหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามตัวเก้าศูนย์หนึ่ง ส่วนของน้องต้าจับที่เจ็ดกับสี่ เจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหกสี่สามสี่ศูนย์สี่หกสามตัวหางเดียวเจ็ดสี่แปดตัดเลนน้ำใดที่สี่เจ็ดเจ็ดแปดจังสี่เด้อค่ะเพราะว่ามันเข้าว่างแค่หางเดียวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ แคปเอานะคะกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะกายแห้งให้ปังกับแนวทางมือนี้เด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ